สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนวัดอินทรวิหาร สำนักงานเขตพระนคร กรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้พวกเรามานำเสนอสารคดีอาเซียนเรื่อง สบายดีลาว สาธารณรัฐประชาธิปไตย ประชาชนลาว ตั้งอยู่คาบสมุทรอินโดจีนบ่มีทางออกไปสู่ทะเล ปกครองโดยระบอบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ มีประธานาธิบดีเป็นประมุข ประเทศลาวเข้าร่วมเป็นสมาชิกอาเซียนลำดับที่ 8 เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2540 ค่ะ มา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 ท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวข่อยนี่สิพาท่านผู้ชมเมิดหนีเลย ไปเรียนรู้ประเพณีวัฒนธรรมของประเทศลาว ปะ เฮาไปกันเลยดีกว่าค่ะ ลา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  รุ่งอรุณ ณ ริมแม่น้ำโขง แทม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  สบายดี เมื่อประเทศลาวเปิดประเทศ เวลานี้สิมีนักท่องเที่ยวมากมายมาท่องเที่ยวในประเทศลาว อุ้ย นั่นๆๆๆ นักท่องเที่ยว เฮานี่เป็นเจ้าบ้านที่ดี เฮาสิต้องไปแนะนำประเทศให้เพิ่นรู้จัก สบายดี สวัสดีจ้า ข่อยซื่อตัวเล็ก มาจากนครเวียงจันทน์ เป็นเมืองหลวงของประเทศลาว แล้วเจ้าล่ะ มาจากไส ฉันชื่อทับทิม ฉันมาจากสุพรรณบุรี เป็นจังหวัดหนึ่งที่อยู่ในประเทศไทยจ้า เอ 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 ทีนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างหรอจ๊ะ ได้ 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 เดี๋ยวข่อยนี่สินำเที่ยวเจ้าเอง อย่างแรกเลย เช้าๆ จักซี่นี่ เฮาก็ต้องไปใส่บาตรข้าวเหนียว อุ้ย นั่นๆๆ พระอาจารย์ นิมนต์เจ้าค่ะ พระอาจารย์เจ้าค่ะ นี่เด้อ การใส่บาตรข้าวเหนียวนี่ เฮาก็สิจกข้าวเหนียวใส่บาตร จุๆๆ อย่าให้มือเฮานี่โดนบาตรเด้อ เพราะว่าเฮานี่เป็นแม่ย่าแม่ญิง ไดจะลองเฮ็ดเบิ่ง ทำอย่างนี้ใช่ไหมจ๊ะ แม่นแล้ว อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สาธุ เอ แล้วข้าวเหนียวที่เหลือนี้ เราจะเอาไปทำอะไรต่อหรอจ๊ะ อ๋อ เฮาก็สิปั้นเป็นก้อนกลมๆ แล้วไปวางไว้บนกำแพงวัด เพื่อให้เปรตและสัมภเวสีเพิ่นได้มีกับข้าวกิน นอกจากเฮาสิเฮ็ดบุญแล้ว เฮายังเฮ็ดทานอีกเด้อ แหม คนลาวนี้นอกจากจะใจบุญแล้ว ยังมีเมตตาปราณีต่อสัมภเวสีอีกด้วยนะจ๊ะเนี่ย เอ๋เมื่อกี้ฉันเดินเข้าไปในวัด ฉันเห็นเจดีย์ทรายเยอะแยะเลย แล้ววันนี้ก็ตรงกับวันที่ 13 เมษายน ที่ประเทศลาวมีประเพณีสงกรานต์เหมือนประเทศไทยด้วยหรอจ๊ะ แม่นแล้วประเทศลาวนี่มีประเพณีสงกรานต์หรือว่าวันปีใหม่ลาวเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณ แล้วมื้อนี้กับตรงกับวันที่ 13 เมษายน ทุกคนสิส่งท้ายปีเก่าโดยการเล่นสาดน้ำและสร้างเจดีย์ทรายคือจังเอื่อยเห็นนั่นล่ะ อุ๊ยจักสันกับพอดีเลยข่อยขอรดน้ำดำหัวเจ้าเลยดีกว่า ขอให้เอื่อยมีคุณพระคุ้มครอง มีความสุขตลอดปีตลอดชาติเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณจ้า แหมอย่างนั้นเราก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องกันนะสิ แม่นแล้ว ถ้าเอื่อยมีอย่างสงสัยก็ถามข่อยได้เลยเด้อบ่มีปัญหา เอ๋ธงชาติลาวที่ฉันเห็นมีวงกลมอยู่ตรงกลาง มันหมายความว่าอะไรหรอจ๊ะ ได้ เดี๋ยวข่อยนี่สิบอกให้ฟัง ทั้งหมดแถวตรงเคารพเพลงชาติลาว ชาติลาวตั้งแต่ได้มาลาวทุกทั่วลาเสสู้สุดใจ ห่วมแหงห่วมจิตห่วมใจ สามัคคีกันเป็นกำลังเดียว แล้วนี่ก็คือธงชาติลาว เอิ้นได้อีกชื่อหนึ่งว่าธงดวงเดือน สีแดงนี่หมายถึงการต่อสู้เพื่ออิสรภาพของชาวลาว สีน้ำเงินนี่หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของชาติลาวอุ้ยนั่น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 วงกลมสีขาวที่อยู่ตรงกลางนั่นหมายความว่าดวงเดือนที่ลอยเด่นขึ้นจากเหนือแม่น้ำโขง เข้าใจบ่ อ๋อ เข้าใจแล้วจ้า เอ๋แล้วตราแผ่นดินของประเทศเธอเป็นรูปอะไรหรอจ๊ะของประเทศฉันนะเป็นรูปครุฑ บอกของประเทศเธอให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมจ๊ะ ได้ ตราแผ่นดินของประเทศข่อยเด้อเป็นรูปวงกลม มีกงจักรฟันเฟืองอยู่ข้างล่าง และก็มีโบสีแดง มีภาษาลาวเขียนไว้ว่า สาธารณรัฐประชาธิปไตย ประชาชนลาว เข้าใจไป อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เฮ้ย ตอนนี้ก็คุยกันมานานแล้ว ฉันรู้สึกหิวแล้วแหละ พาฉันไปทานอะไรที่อร่อยอร่อย แล้วก็ดังของประเทศนี้ได้ไหมจ๊ะ ได้ ซุปไก่เซิน แทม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  อุ๊ย อุ๊ยแซ่บอีหลีเลยแซ่บอีหลีแซ่บเวอร์เลยแซ่บอีหลี ถ้าแซ่บจะกินหลายๆเด้อข่อยคิดบ่แพงดอกแค่50,000 กีบ อุ๊ยอย่างนั้นก็ไม่มีปัญหาจ้านี้50,000 กีบ ขอบใจจ้า เอ๋ดอกอะไรนั้นที่ติดอยู่บนหัวเธอใช้ดอกลีลาวดีไหมจ๊ะบ้านเธอเรียกดอกอะไรหรอจ๊ะ โอ้นี่เดนี่เดบ้านข่อยเอิญว่าดอกจำปาลาวเป็นดอกไม้ประจำชาติลาว นอกจากนี้แล้วประเทศลาวนี่ยังมีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ มีน้ำตกที่งดงามคือจังน้ำตกหลี่ผี แล้วคนลาวนี่ยังมีอาชีพหลักคืออาชีพเกษตรกรรมและการประมง โอ้โห ประเทศลาวนี้น่าทึ่งจริงๆเลยนะจ๊ะ เอ แล้วสัตว์ประจำชาติเธอล่ะ สัตว์อะไร สัตว์ประจำชาติชนะเป็นช้าง อุ๊ย คือกับประเทศข่อยเลย ประเทศข่อยนี่กะช้างคือกันจักสันมาพ้อกับช้างของประเทศข่อยเลยดีกว่า ช้างเซิน ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว แล้วนี่ก็คือช้างประเทศข่อยน่าฮักบ่ แหมก็น่ารักมันเหมือนกันนั่นแหละจ้า ลูกช้าง สวัสดีท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการเพิ่นแน่ลูก แป๋นแป๋น อุ๊ย ประเทศลาวนี้น่ารักจริงๆเลยนะจ๊ะ วันนี้ฉันทั้งอิ่มทั้งสนุกและได้ความรู้มากเลย ฉันขอบใจเธอมากนะจ๊ะ สวัสดีจ้า ห้วยข่อยลืมไปอย่างหนึ่งข่อยขอฝากแผนพับโฆษณาประเทศลาวไว้กับเจ้านำเด้อ แผนพับโฆษณาเซิน แทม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  และนี่ก็คือแผนพับโฆษณาประเทศลาวข่อยขอฝากไว้กับ อ้อมอกอ้อมใจคนไทยทั่วประเทศกับท่านคณะกรรมการนำเด้อค่ะเด้อ ขอบใจจ้า วันนี้ฉันสนุกมากเลย ฉันขอบใจเธอมากนะจ๊ะ สวัสดีจ้าบ่เป็นหยังจ้ะบ่เป็นหยัง สบายดี ฉันไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย ประโยชน์ของการเรียนรู้ประเทศอาเซียน ดิฉันและเพื่อนๆ ได้จัดตั้งชมรมอาเซียนร่วมใจ เพื่อจะเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับประเทศอาเซียน โดยการใช้เสียงตามสาย เพราะว่าโรงเรียนวัดอินทรวิหารมีชุมชนล้อมรอบ เราจึงใช้เสียงตามสายประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ผู้ปกครองและประชาชนได้รับรู้ว่าอาเซียนมีทั้งด้านดีและด้านร้าย ด้านดีนั้นก็คืออาหารที่อร่อยอร่อย ธรรมชาติที่สดชื่นและสวยงาม น้ำตกที่งดงาม ด้านร้ายนั่นก็คือ การเคลื่อนย้ายแรงงานไร้ฝีมือ ไร้ฝีมือ เพื่อจะมาแย่งงานคนไทยทำยังนะคะ ยังไม่หมดค่ะ ยังมีแรงงานไทยที่มีฝีมือ อย่างเช่น คุณหมอ คุณพยาบาลที่ไปทำงานในประเทศอาเซียน และได้รายได้ดีกว่าทำให้เกิดปัญหาสมองไหลนั่นเองค่ะ เอ้ย พูดแล้วก็กลุ้มใจค่ะ ยังมีปัญหาโจรนานาชาติที่เข้ามาปล้นจี้ในประเทศไทยทำให้เกิดปัญหาอาชญากรรมนั่นเองค่ะ ฟิวโจรอย่ากลัวแล้วกลัวแล้ว ดิฉันจึงเผยแพร่ความรู้ให้ทุกคนได้รับรู้ดังสุภาษิตที่ว่า รู้เขา รู้เรา รบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้ง ดิฉันและทุกๆคนจะเป็นพันธมิตรที่ดีของประเทศอาเซียน และจะจับมือชาติอาเซียนทั้ง 10 ประเทศไปพร้อมกัน ดังคำขวัญที่ว่า One Vision One Identity One Community ค่ะ วันนี้โรงเรียนวัดอินทรวิหาร ขอจบการนำเสนอสารคดีอาเซียนเรื่อง สบายดีลาวเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ